เธอคือเทวดาเทวดา
มาดูนี่เลยท่านเทวดาแล้วก็ช่วยคิดให้ด้วยว่าจะจัดการให้ยังไงเนี่ยดูนี่
อ่านี่ก็ชิกจับชิก เก๋าจับทั้งหมดเก๋าจับเก้าสิบบาทอ่ะ อ่าเก้าสิบบาทก็ให้มาแบงค์พันก็ต้องทอนอ่ะ สี่แปะกับจับฉิกกาสี่ร้อยสิบบาทอ่ะเอาไปเลย ไปกลับได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ทอนผิดหรือเปล่า
อ่ะ <laughs> นี่รู้ได้ยังไงเนี่ยว่าว่าทอนผิดอ่ะจริงๆแล้วต้องทอนนี่ลึกแค่สิบบาทเท่านั้นอ่ะเอาคืนมาเลยสี่ร้อยนี่นี่เป็นคนซื่อสัตย์มากเลยนะเอ้ยกลับไปได้แล้วเออเออเอออายุยืนยืนนะซื่อสัตย์แบบเนี้ย
นี่ยังไม่ทันยุเลยนะ ยังไม่ทันยุเลย
เออเฮ้ยจุกบูจุกโกรสาวน้อยอย่าไปไหนคุยกับสโนกวงกันนะไม่รู้เป็นไรวันนี้อยากมีความสัมพันธ์ทางแพทย์เหลือเกินอ่ะหัวไปประจำการเมื่อไหร่เรียกใช้บริการกวงได้เลยนะจ๊ะยิ้มหน่อยนะจ๊ะเปียแชร์ไม่ได้หรือไงอ่ะ เออเหอหนุกหนุกขำขำเออเป็นนักศึกษาดูหนังสือสอบง่วงนอนนะชวนกวงเป็นนอนประเทืองปัญญาได้นะจ๊ะตัวเองด้วยจุกโกรจุกโกร
นี่ก็ไม่ได้ยุนะไม่ได้ยุเลย ไม่เข้าใจเลยทำไมเดี๋ยวนี้เสียโกโกตันเนี่ยทำไมคิดชั่วได้ด้วยตัวเองแล้วเหรอ
แล้วไม่ชอบหรือไง
ก็
โกตันเสียกลวง เสื้อผ้าชุดใหม่ฉันสวยไหมดูสิดูสิดูสิ
พี่สำนวน คือสำลีขอเงินไปซื้อบัตรไปดูดวงบางชิงกีเลยนะ
ของเงินไปซื้อบัตรตรงมังชิงกิ
ใช่จ้ะสลังเฮโย
สำลีเออเงินทองสมัยนี้หายากนะเอาไว้ใช้เฉพาะสิ่งที่จำเป็นดีกว่าไหม
เอ้า แล้วเสื้อผ้าในถุงเนี้ย
เออ พี่ไปขอรับบริจาคมา แล้วช่วงนี้พี่ไม่ค่อยสบายด้วยเออจะเป็นไข้หวัดสองพันเก้าฟังไม่รู้เอาไว้รักษาตัวดีกว่านะเงินนี้เนาะเนาะเนาะ
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรโอ้โหพี่พี่น่าสงสารน่ะงั้นเดี๋ยวสามีถือให้หมดเลยแล้วกันนะ
เออดีดีดี
เดี๋ยวพี่กลับบ้านไปก่อนแล้วกันเนาะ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 กลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวสามีติดตามไปให้นะนะจ๊ะนะ
เออ
โห สำรวมโกหกสำลีก็เป็นขโมย
แย่แล้วล่ะท่าน
สมน้ำหน้านายเนาะ
อ้าว
งานเนี้ยดูก็รู้ว่าเป็นฝีมือของสาธุแน่นอน <laughs> ตกงานแล้วล่ะท่านจอมมาร
โอ้ยแล้วทีนี้เราจะไปทำอะไรล่ะท่าน
ก็เรื่องของนายดิไปขายหอยทอดผัดไทยก็ได้นะ
โอ้โหเฮ้ยนี่ชวนมาให้ช่วยนะไม่ได้ให้มาทำเติมกันแบบนี้
เฮ้ยเป็นจอมมารแต่ขอความช่วยเหลือจากเทวดาเนี่ยนะบ้าเปล่า
ก็ไม่ช่วยเหรอ
ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย ไปนะ
เอาท่านท่านเดี๋ยวสิมาช่วยคิดกันก่อนท่าน ทำไมช่วยกันขนาดนี้เนี่ย โอ้ยเครียด โอ้ย
เอ้าคุณพี่ม้าคะคือเมื่อเช้านี้มีคนไปที่โรงพยาบาลค่ะแล้วก็ฝากของไว้ให้คุณเขาบอกว่าเป็นของสำคัญมากเลยนะคะ
เหรอครับโอ้ยขอบคุณคุณพลอยใสมากๆเลยครับ
ค่ะ
อะไรเนี่ย เฮ้ย
พีมะพุตระ
พลอยใส
พีมะพุตระ ความกลัวอันใหญ่ยิ่ง ผู้ถือกำเนิดจากตะกอนกิเลสร้าย บุตรแห่งผู้เป็นใหญ่ในดินแดนอนันทอนทการ
ท่าน ท่านผู้เป็นใหญ่แห่งดินแดนอนันทนการ
พีมะ ระดับชาร์ตความชั่วของเจ้าตกต่ำมาก หากเจ้าไม่สามารถเพิ่มยอดชั่วของเจ้าได้เจ้าจะถูกปลดตำแหน่งปลดอำนาจ สูญสิ้นพลังมืดแล้วเจ้าจะกลายเป็นอากาศธาตุหายไปในที่สุด
คือท่านคือข้าพยายามไม่ถึงที่สุดแล้วอ่ะแต่ถ้าไม่มีเทวดาสาธุเนี่ย
ทันทีที่เจ้าถูกปลดเทวดาสาธุจะได้รับเชิญเข้ามาในเครือข่ายกระทำความชั่วแทนเจ้า เพราะเทวดาสาธุสามารถกระทำความชั่วได้ทันสมัยและสะใจมากกว่าเจ้า จบการเตือน
เฮ้ยท่าน คุณพลอยใส
พี่ม้า
พี่ลาคินเฮ้ย
เจ้าเป็นซาตานแต่ทำชั่วแพ้เทวดา ละอายไหมขายขี้หน้าไหม เสียท่านเกิดไหม ความชั่วความเลวเนี่ยสอนไม่เคยจำจำนักไอ้เรื่องดีๆเนี่ย ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เจ้าจะต้องตายต้องสลายไปกับอากาศปะปนกับไรฝุ่นในที่สุด
โอ้ยพอได้แล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณพลอยใสคุณพลอยใส คุณพลอยใสครับ
เอ้ย ฉันเป็นอะไรไปอะคะคุณพี่มะ
คุณพลอยใส คุณแค่หน้ามืดนะครับ
เฮ้ยเหนื่อยอะ
ครับ เดี๋ยวยืนพักก่อนนะครับ
อืม
ดีขึ้นไหมครับ
สาธุ นายช่วยฉันตามหาตัวพวกแก๊งปลาหินหน่อยสิ
คุณก็โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งนี่
ตำรวจเขาก็มีหน้าที่ของตำรวจนะนายเป็นเทวดาก็ทำหน้าที่ของเทวดาสิ
เทวดามีหน้าที่สืบหาคนร้ายด้วยนี่ไง
นายมีหน้าที่ส่งเสริมคนดีสั่งสอนคนชั่วทำให้คนตระหนักถึงผลกรรมแล้วก็จะได้เกรงกลัวต่อบาปแล้วก็หันมาทำความดีไง
<laughs> แต่เผอิญว่าผมเนี่ยนะเป็นเทวดานอกกระแส คุณก็ไปขอให้ลุงโมแสนดีของคุณช่วยดิ
ผมน่ะช่วยอยู่แล้วครับคุณสาธุ เรื่องร้ายจะกลายเป็นดีถ้าเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน
นายก็ต้องช่วยด้วยเข้าใจไหม
ทำงานซ้ำซ้อนสิ้นเปลืองพลังงานให้ลุงโมแสนดีของคุณช่วยไปนะดีแล้วผมจะได้ไปทำงานในส่วนของผม
โอ้โหสาธุจะบอกให้นะหน้าที่ของเทวดามีอย่างเดียวคือการทำให้คนทำความดี
อ๋อเหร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 อแหมพูดจาดีสมเป็นเทวดาเลยนะ
คุณสาธุครับ เลิกประชดประชันที่ได้ไหมฮะ มีอะไรนะพูดกับแบบลูกผู้ชายแมนๆเลยดีกว่ามา
เฮ้ยพูดจาแบบนี้หาว่าฉันไม่ใช่ลูกผู้ชายไง
ไม่พอใจอะไรก็ว่ามาดิ
เอาพูดงี้เราสวยดิ
ใจเย็นๆ เป็นเทวดาอย่าทะเลาะกันมันไม่ดี
อย่ายุ่ง
อย่ายุ่ง ขอบคุณครับ
เอ่อสาธุนี่ลุงโมเนี่ยเขาก็นิสัยดีมีเมตตาแถมหน้าตาก็น่ารักด้วยอ่ะ
ไม่เอานะ อย่าทะเลาะกันนะมันไม่ดี
อย่ายุ่ง
อย่ายุ่ง เออ โชคดีพลอยสายมองไม่เห็นไม่งั้นเจอคูณสามแน่
อย่ายุ่ง พี่เฮใช่ไหมคะถึงไม่เห็นก็เดาได้นะ สาธุตกลงนายจะช่วยไม่ช่วย
ช่วย ก็กลัวเด็ก
คือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ เธอคือเทวดา เทวดา